สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลล์นี้จะพามาชมรถ Isuzu MU-X รุ่น RS ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เซลล์นี้จะพามาชมรอบๆตัวคันนะคะ รอบตัวรถเลยว่ารุ่น RS รุ่นพิเศษของเราเนี่ยคือมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะคะ แล้วก็มีตกแต่งอะไรตรงไหนบ้างเดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ในรุ่น RS ของเรานะคะ เดี๋ยวเซลล์นี้จะพามาดูกันนะคะ ว่าในส่วนของด้านหน้านะคะ มีจุดเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะคะ ที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ กระจังหน้ากันชนหน้า และในส่วนของกระจังหน้าของเรานะคะ ก็มีดีไซน์ใหม่นะคะ โดยตกแต่งสัญลักษณ์ด้วย RS นะคะ และตรงกลางนะคะของเราก็ยังมีในส่วนของโลโก้คำว่า Isuzu ที่มีขนาดเล็กลงอีกด้วยนะคะ และในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ ก็ยังมีกล้องด้านหน้าอีกด้วยนะคะ และในส่วนของด้านข้างของเรานะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วนะคะ สีดำนะคะ และที่สำคัญคิ้วล้อของเราก็สีดำด้วยค่ะ และในส่วนของบันไดข้างนะคะ ก็สีดำนะคะ และด้านข้างของเรานะคะ ก็ยังมีสัญลักษณ์คำว่า RS อีกด้วยนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นสีดำพร้อมกับกล้อง 360 องศาอีกด้วยนะคะ และรุ่นนี้ที่สำคัญเลยนะคะ เป็นหลังคาสีดำเลยนะคะ
และนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะของตัว RS บอกเลยว่าหล่อเร้าใจมาก และอันนี้เป็นไฟค่ะ ดีไซน์ใหม่สวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมโลโก้ Isuzu ที่มีขนาดเล็กลงนะคะ และที่สำคัญมีโลโก้ RS อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะให้ดูความหล่อของรถก่อนนะคะ มาพร้อมกันชนใหม่ด้วย และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกล้อง 360 องศาบอกเลยว่าดีมาก
สำหรับวันนี้นะคะเซลล์นี้ก็ให้ชมรอบๆตัวรถไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากทดลองขับอยากชมรถตัวจริงนะคะ สามารถมาชมกันที่ได้ที่โชว์รูมอีซูซุปากิจมอเตอร์บ้านโป่งนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปฝากกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเซลล์นี้ก็จะมาทำภายในให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ